สวัสดีครับผมดรไหวครับดรกฤษณะสุรดนัยตอนนี้ผมจะไปเชียงราย ผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจที่ผมมาแต่ไม่คุ้นตาก็เลยพากันแวะมา ที่นี่ หมู่บ้าน คอยาวปางแฟนครับอยู่ปางแฟนเส้นทางระหว่างไปเอ่อ เชียงใหม่ไปเชียงรายก่อนถึงปางแฟน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน คนละเท่าไหร่นะครับ คนละหนึ่งร้อยบาท เป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นชุมชน เรียกได้หมู่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ย เป็นเหมือนเป็นชุมชนที่จัดขึ้นเฉพาะกิจ อ๋อ มีผู้นำหมู่บ้านหรือเปล่า เอ๊ ผู้หญิงใช่ไหม อ๋อมีผลิตภัณฑ์เอ้ยนี่ไงเป็น เป็นไม้นวดน่ะ เป็นไม้นวดน่ะ อืม กำลังจะสั่งซื้อพอดีพอดีละ เดี๋ยวมาอุดหนุน
อาจจะถ่ายรูปคู่กันเนาะ เออ
มีกี่หลังบ้านมีกี่หลังครับ
มี ยี่สิบหลัง
ยี่สิบหลังเข้าไปด้านโน้นเนาะ
เดินรอบ
โอ้ยเหมือนเลยอ่ะ อยู่นี่เนาะ มินี่อยู่นี่เนาะ
เอาแล้ว
อามินี่ ไม่ต้องกลับละ
แม่ก่อน
ทีนี้เขามีผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอันนี้เป็น handmade เนาะ
ไม่แม่
ทำมือ
อุ้ยหนัก
อันนี้เป็นผ้าทอมือหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ handmade ใช่ไหม งานละเอียดอยู่นะ อ้าว แข็ง <laughs> อยากเป็นเหลือเกินคอยาวเนี่ยแต่ตัวนี่แหม่
ป้าย
<laughs> ได้แค่ครึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
เอ๊ะผ่านมาทุกครั้งไม่เห็นนะครับจัดทำขึ้นนานหรือยัง
ที่นี่อ่ะ
ใช่
สามปีเออสามเดือนเอง สามเดือนเอง
สามเดือนนั่นเห็นไหมว่าแล้ว
ไม่เห็น
เพราะ ผมผ่านมาทางนี้บ่อย ผ่านมาทางนี้บ่อยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละครับชุมชนคอยาวปางแฟน <laughs> เพิ่งทำได้สามเดือน ผมมาล่าสุดนี้ไม่เห็นอ่ะก็เลยเอะใจมาก ช่วงนี้ก็เดือนกุมภาวันนี้สิบสี่กุมภา
มาแล้ว
ลุงไหวด้วย
ลุงไหวด้วยอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
นั่นหนักดิมานี่ผมให้
คอไม่ยาว
มีบอกให้ลุงไหวด้วย
ไม่เข้าไม่ได้ครึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยติดคอ
ตาย
เล็กก็ติดคอ
หนักอ่ะ เอาคอยาวของ
เฮ้ยหนูอันนี้คือสวมสวมมาแต่เด็กเลยใช่ไหม
ค่ะโอเค
เก่งจังเลย อืม
เห็นแล้วขับว่ะ
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนครับ เขา ไม่ไม่ไอชุดพื้นพื้นเมืองอ่ะ
มืออยู่ประมาณ
อ๋ออยู่พม่า อืมแต่ว่าได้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 บัตรคนไทยแล้วใช่ไหม โอเค แต่ว่ามามามาตั้งเฉพาะใช่ไหมนี่ อ๋อครับครับอืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เขาเป็นชุมชนที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจอ่ะ อืม เป็น handmade ทำ
อืมสวยเนาะดูดิ
ขึ้นเอง ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ไผ่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
เขาส่งวันที่สิบเจ็ด
อืมอืม มากี่ปีแล้ว
เออ
ห้าหกปีแล้วมันยาวไหมยาว
ก็ต้องยาวสิ
ยาวขึ้น
ไม่ตอนที่สิบเจ็ด เขาส่งไปโรงพยาบาลใหม่แล้วก็เขาลืมไงว่าวันนี้พี่มาไงเขาก็เลยบอกว่าวันที่สิบเจ็ดตอนแรก
เข้าเข้าไหม หรือว่าเป็นเป็นที่ของรัฐ
บ้านเราเอง
อ่าต้องกินแล้วค่ะ พูดไปค่ะ
น้องเขาพูดไม่ได้
ไม่เข้าใจค่ะ
น้องเขาพูดไม่ชัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เขาจัดสรรให้อยู่
เหมือน แต่ไม่น่าจะได้เช่าอ่ะน่าจะได้จัดเป็นพื้นที่จัดขึ้น เป็นกรณีพิเศษอ่ะ คือให้อยู่พักพิง แล้วเขาก็ทำเป็นจุดท่องเที่ยวเล็กๆให้มัน
คอยาว
นี้ไป คือชนเผ่าจริงๆเขาเขาอยู่พม่า เขาอยู่พม่า
สองคนเลย ใส่คอไหมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอเค มองกล้องมินนี่มองกล้อง โอเค
เออเอาแม่ทรายมา
เออเย็นก็ชอบ
เออต้องมาท่านด้านหลังนี่มันค่อยสนิท
คอยาวคุณยายเข้ามา คุณยายแต่งหน้าสวยด้วยนะโอ้ยฟันทอง
เนี่ยเนี่ย
ฟันทองด้วย
ด้วย ฟันทองด้วยไป
น่าจะรวยที่สุดในหมู่บ้านแล้ว
เอ้ย
ยิ่งมีหลายข้อยิ่งยิ่ง
เออ
บอกถึง อายุอ่ะ ยิ่งสวย
ต้องถามเจ๊ว่า
ยิ่งคอยาวยิ่งสวย
อืม
โอ้ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะนี่ ต้นลิ้นจี่นะครับนี่ ใช่ โอ้ยมีลำธารผ่านด้วยโรแมนติกมากอะ โรแมนติกมากดูดิ เหมือนมันเป็นที่เอกชนหรือว่าที่
ผมว่าเอกชนแล้วก็ว่า
ราชพัสดุที่คือจัดสรรให้อยู่ฟรีหรือเปล่า เพราะถามเขา <laughs> เขาไม่รู้เรื่อง
ทำดีๆนะ
ใช่ร้านกาแฟเนาะหย่อนขาเนาะ เออหย่อนขา
คนได้มากกว่านี้
ผักสวนครัว นี่อันนี้น่าซื้อกระเป๋า
นี่เอากระเป๋าไหม
เป็น เอกลักษณ์นี่นี่กับเนี่ยกับหมวกกันเนี่ย
อุ้ย นี่มานี่มา
ไปดูนี่นี่ไปดูกับป้าเขาหน่อย
ถ่ายรูปมา มานี่เร็ว
ไปดูเร็ว
มันไม่ทำอะไรหรอก
แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัวเด็ก
มัวเดะ
มาดิอ่ะเอายืนกับป้ายืนกับคุณยาย
มัวเดะ
ยืนกับคุณยาย นี่นี่มองกล้อง
พาห้า
ฮะ
พาห้า
พันห้า พาห้า เป็นเอ่อเงินเงินแท้หรือเปล่า
เอาไว้หัวใจเงินแท้อ่ะเงินแท้ก็แท้อย่างเงี้ย
อืม ใช่ไหม พาห้าเสียงล่อกบ อ๋อ นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่ เรียกกบเออ เหมือนไหม นี่นี่มาลองขูดดินี่เขาล่อกบนะนี่
ไป
ขูดขูดเอาไว้ล่อกบเสียงกบเห็นไหม
ไป
<laughs> ชิงช้าด้วยนะครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของชาวเขา เป็นหมู่บ้านเฉพาะกิจอะผมว่า ตั้งขึ้นได้สามเดือน จะบอกว่า เขา เขาย้ายถิ่นฐานมากรณีพิเศษหรือเปล่า เหมือนย้ายมา แบบฉุกเฉินอะ ถามใครก็ไม่มีใครให้ข้อมูลได้ <laughs> ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องเช่าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย หรือว่าเป็นที่ราชพัสดุหรือว่าเป็นที่เอกชน ที่ต้องเช่าอยู่หรือว่ายังไง ถามแล้วบอกว่าไม่ได้เช่าที่แสดงว่าที่นี่เป็นที่หลวง
สวยกว่าน้ำจืด
เป็นที่หลวงเนาะ
อ๋อไม่ถึงพวกหนูไม่ได้เช่าค่ะ
ใช่แต่ว่าอยู่อยู่ที่เป็นที่ของราชการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า คนอาเจไง
มันหลวมอยู่ดีอ่ะ
ไม่ได้อะแบบ
เอาหอยอะ
เอ่อคน
อุ้ยอันนี้ได้อยู่
เจ้าของที่ เจ้าของที่เช่าอยู่แบบเหมือนกับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ ลองใส่ดู
ให้เราอยู่
อันนี้
พอดีวันนี้ได้อยู่
อันนี้ไม่ได้เช่าค่ะเขาเจ้าเจ้าของที่นี่มัน ให้อยู่แบบเนี้ยค่ะ
ให้อยู่ฟรีเลยแต่เป็นที่ของเอกชนใช่ไหม
ให้อยู่ที่ค่ะ อ่ามันไม่ใช่เอกชนค่ะ
ไม่ใช่เอกชนเป็นเป็นของรัฐ
ไม่ใช่ ของรัฐหรือว่าของอะไรไม่รู้ค่ะแต่เจ้าของที่นี่เขาไม่เก็บค่าที่ค่ะ
ไม่เก็บค่าที่
ค่ะ
มา
อ่าก็จะไม่อายนะคะ
ไม่อายใช่พม่า
ค่ะ
ไม่ได้เช่า แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นเอกชนหรือว่าของรัฐ <laughs> แต่โอเคถือว่าไม่ได้เช่าก็โอเคครับ
กลัวค่ะไม่ใช่ยาไม่แน่นอน
เพิ่งมาอยู่กันสามเดือนเนาะว่ามาผ่านมาไม่ไม่เคยเห็นเลย
กำลังจะสามเดือนค่ะ
อืม
สามเดือนกว่าค่ะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โอเค ตรงหลังบ้านน่ะทำเป็นร้านกาแฟสิ
เขาเขาก็บอกอยู่ค่ะแต่ยานี่ค่ะ
เออ ตรงไอ้มีลำธารน่ะให้ลงไปแล้วให้ให้นักท่องเที่ยวไปนั่ง ไปนั่งแช่ขาเย็นๆ หาแคร่มานั่ง
<laughs>
เออ เรียกคนมาได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
นี้ซื้อตั๋วไปคนละหนึ่งร้อยบาท มีห้องน้ำตรงนู้นด้วย